หน่อยพรีเมียร์ลีกอังกฤษอ้าวมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฉันจะมาเปิดแพ็ค Legendary Chelsea นะคะ ไปลุยกันเลยค่ะ นี่ กดเลยนะคะ อ่า คนแรกนะคะจะเป็นใคร อืม ลาลิก้าสเปน สามดาวค่ะ ข้ามเลยค่ะ ไปอย่างรวดเร็วนะคะ ข้ามไปเลย ปึ๊บ คนที่สองนะคะจะกดแล้ว จะเป็นใคร รอบนี้ใครจะมานะคะ ปึ๊บ สามดาว โอ้โห ข้ามเลย ข้ามไปเลย มา ปึ๊บ จะเป็นใคร รอบนี้ เฮ้ย ยังไง อ่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษห้าดาว ได้ลุ้นอยู่ค่ะ อืมไม่ใช่นะคะ สีทองยังไม่มานะคะเนี่ย ปึ๊บ มา เอา กดเลย สีทองต้องมาแล้วนะคะรอบนี้ ไป เอ้ย โอ้โหลาลิก้าสเปนสามดาวนะคะ ข้ามเลยค่ะ ข้ามเลยค่ะ ไปอย่างรวดเร็วนะคะ มา จะเป็นใครรอบนี้ ปึ๊บ ชิงลาลิก้าสเปนนะคะสี่ดาว โอ้ข้ามอีกแล้ว มา ชิง แทนนั่นแทน เออ อ่าได้ลุ้นหน่อยพรีเมียร์ลีกอังกฤษอ้าวมาแล้วค่ะ โอ้ย อ่า Drogba ค่ะ ว้ายมาแล้วมาแล้วแชง นะคะ อ่าเจ๊ก็เปิดได้ Drogba นะคะพอแล้วค่ะมาเร็วไปเร็วออกเร็วก็ ขอตัวลาไปก่อนแบบรวดเร็วนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้เจนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย